คุณถามมาออสการ์ตอบให้นะครับ มีครอบครัวออสการ์ถามมานะครับว่าต้นโตสะโพกใหญ่บังคับไวควรทำยังไง ไปฟังนักวิชาการกันครับ
หากต้องการให้สับปะรดต้นโตสะโพกใหญ่ การพ่นปุ๋ยทางใบ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้ต้นสับปะรดสมบูรณ์เร็ว โตไว และต้นใหญ่ เมื่อต้นสับปะรดเริ่มรัด หรือเริ่มแตกใบใหม่ ให้พ่นด้วยชุดปุ๋ยเร่งต้นของออสการ์ ปุ๋ยสูตร 20 เสมอ แมกนัมโก ซอยไจแอน และขยายสะโพกด้วยแคลโบแมก เสริมด้วยรูทไจแอนเพื่อเร่งให้ต้นสับปะรดโตเสมอกัน พ่นซ้ำทุกๆเดือน 2-3 ครั้ง และก่อนหยอดบังคับ ควรเว้นจากการใส่ปุ๋ยทางดิน 2 เดือน และเว้นจากการพ่นปุ๋ยทางใบ 1 เดือน
นั่นก็เป็นคำแนะนำจากนักวิชาการ หากคุณมีข้อสงสัย แค่คุณถามมาออสการ์ตอบให้